สวัสดีครับผมภุชงค์โยธาพิทักษ์สายตรวจภาษารับหน้าที่พาคุณผู้ชมไปสำรวจการใช้ภาษาไทยของคนไทยในปัจจุบันครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดพระธาตุดอยสุเทพวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นวัดที่มีความสำคัญในแง่ประวัติศาสตร์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ประชาชนชาวไทยรู้จักกันโดยทั่วไปในฐานะที่เป็นวัดที่ประดิษฐานพระธาตุองค์สำคัญองค์หนึ่งของประเทศไทยครับนักท่องเที่ยวนอกจากจะมานมัสการพระธาตุดอยสุเทพแล้วยังได้ชื่นชมทัศนียภาพอันสวยงามบางคนยังขึ้นมาตีระฆังเสียงดังก้องกังวานไปเลยครับ นมัสการหลวงพ่อครับ
เจริญพรเจริญพร
หลวงพ่อครับนักท่องเที่ยวขึ้นมาที่นี่แล้วมาตีระฆังกันเพื่ออะไรครับ
มีความเชื่อว่าจะเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัว และจะให้เสียงมันดังกังวานเหมือนเสียงระฆัง
มีความเชื่ออย่างนั้นนะครับ
จ้าจ้า
อาจารย์ครับ
อาเจริญพรเจริญ
พูดถึงคำว่ากังวานเป็นอีกคำหนึ่งครับที่หลายๆคนยังสับสนอยู่ว่าคำนี้เขียนอย่างไร
ก็กอไก่ไม้หันอากาศงองูวอแหวนสระอาลอลิงครับ
มั่นใจไหมครับ
ค่ะค่ะมั่นใจ
อ่า มั่นใจไหมครับ
นิดนึงค่ะ
ห้าสิบห้าสิบ ไม่ค่อยเท่าไหร่
ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานคำว่ากังวานหมายถึงก้องอยู่ได้นานเช่นเสียงระฆังกังวานมีกระแสเสียงก้องและแจ่มใสคำว่ากังวานเขียนอย่างนี้ครับ กอไก่แม่หันอากาศงองูวอแหวนสระอา นอหนูรู้กันอย่างนี้แล้วอย่าลืมนะครับเขียนกันให้ถูกใช้กันให้ถูกต้องเลยครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับภาษาไทยส่งมาได้ที่แฟนเพจของรายการเรานะครับวันนี้สายตรวจภาษาหมดเวลาแล้วครับ พบกันได้ใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ